หลังจากครีมจีรังนะคะ รุ่น Limited Edition ได้ออกวางตลาดนะคะ ไม่กี่วันมานี้ละประมาณสัก สอง สัปดาห์นะคะ ก็เริ่มมี feedback กลับมาแล้วนะคะ เยอะแยะเลยนะคะสำหรับข้างบนนี้นะคะเป็น feedback จากน้องกิฟคนสวยนะคะมาทักทายพี่นกมาบอกว่าชอบมากเลยค่ะ ผลชัดเจนใช้แล้วเนี่ยหน้าขาวตึงนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็ลูกค้าของน้องลี่ก็เริ่มรีวิวกันมาหลายท่านเลยนะคะ บอกว่าใช้ดีจริงๆเจ้านะคะกระปุกเหลืองรุ่นใหม่ใช้กลางคืนตื่นมาหน้าฟูอิ่มน้ำดี love love นะคะ อีกรีวิวหนึ่งประทับใจมากบอกว่าเคยใช้กระปุกสีชมพู เพิ่งจะทดลองสั่งกระปุกเหลือง ผลลัพธ์คือจึ้งจึ้งจึ้งมากค่ะ รู้สึกสบายหน้ามากเลยพี่นกขอบคุณมากแล้วก็ดีใจมากๆปลื้มมากๆ ขอให้แฟนคลับจีรังนะคะ ไม่ว่าจะใช้เป็นรุ่น original หรือว่าเป็นรุ่น Limited Edition นะคะ มีสุขภาพผิวหน้าที่ดีขึ้นนะคะ ผิวสวยใสอิ่มฟู เด้งกระชับกันทุกคนนะคะ